เสกสิทธิ์ยิงปั่นลูกนี้แล้วก็เข้าประตูไปแล้วครับได้ขึ้นมาเป็นสองประตูต่อหนึ่งครับทางด้านของศรีสะเกษ เอฟ ซี ครับดาวซัลโวของทีมครับเสกสิทธิ์ศรีใส
โอ้ผู้รักษาประตู หัสชัยนี่ พุ่งไม่ถึงเลยครับ
เหมือนจะมีฉลับทางด้านของธีรพงษ์เล็กน้อยด้วยครับทำให้บอลเนี่ยมันพุ่งไปไกลกว่าเดิม
อะไรไม่รู้แต่มาก่อนครับมาเชน่าเอาละครับหลุดมาทางฝั่งซ้ายครับกิโรโตมาเชน่ามาเชน่าเลี้ยงจี้เลี้ยงจี้เกิดวัฒนาแล้วเปิดเข้ามาลูกนี้บอลโอ้โหหนึ่งศูนย์เลยครับ โอ้โหลูกนี้พุ่งมงสุดสวยเลยครับ โอ้จังหวะของทางอภิวัฒน์ชุด
เปิดเท้าขวาไม่แม่นเปิดซ้ายฉีกหนีวัฒนามาแล้วหยอดไป พุ่งโหม่งเต็มศีรษะจุดสิบสองหลาอภิวัตรชื่นบานครับส่งบอลเข้าสู่ก้นตาข่ายและสกอร์แบบนี้มาในช่วงห้า
วางอีกทีนึงโยนเข้ามา เปโดจับบอลลงหนึ่งจังหวะแล้วยิงลูกนี้เข้าประตูไปแล้วครับสี่ประตูต่อสามจนได้ครับพัทยาดอลฟินยูไนเต็ด
นี่ครับดูครับเปิดยาวมาเจ้าตัวพักอกแล้วก็ยิงด้วยขวาครับโอ้โหกำพลก็ล้มตัวจะสกัดแล้วนะครับแต่บอลมันปิ้นเข้าประตูครับนี่ครับล้มตัวบอลมันลูกเลียดด้วยครับ
เตะมุมของฉะเชิงเทราลูกนี้พ้นไปหมดเอาแล้วเป็นประตูครับโอ้โห แม่เป็นทางไคโอครับอยู่ถูกที่ถูกเวลาครับยิงประตูที่สามครับ
เริ่มจากลูก corner ครับเปิดเข้ามา เขี่ยกับหลังไปกลางประตูวิ่งเข้ายิงด้วยซ้ายครับเต็มๆครับนี่ครับเข้า จังหวะเข้าฮอสเขาพอดีครับสราวุธกัลยาณบัณฑิตครับพยายาม เข้าสกัดแล้วก็บล็อกแต่ไม่ทันครับ เข้าถึงบอลก่อนครับแหมเขี่ยกับหลังมาสวยเลยทีเดียวเซฟแรงไว้ก่อนครับนี่ฮะ พอไม่ต้องมาต่อบอลขึ้นไปแล้วมันจะเล่นเป็นกรุ๊ปเลยจะเหนื่อยครับอ้าวแต่ว่าลูกนี้วางดีครับหลุดมาแล้วยิงโอ้โห เข้าไปเลยครับนาทีที่ยี่สิบสองครับ
โอ้โห
ดักลาสทาดิน
นี่ครับบอกแล้วครับ วางหลาย ๆ ครั้งมันต้องมีสักครั้งครับที่มีบอลทำงานได้ผลแล้วก็ได้ผลจริง ๆ ครับ วางยาวลูกนี้ครับ
แล้วก็มาตก เข้ากรอบแทบจะเกือบ เข้าขอบกรอบเขตโทษได้เลยครับตกทีเดียวถึงกรอบเขตโทษเลยแล้วก็แตะเข้าอกถือว่าแตะบอลจังหวะแรกดีมากครับดักลาสทาดิน แล้วมาปิดมุมแหมปิดไม่มิดครับยังมีช่องให้กับทาดินนั้นดีด